หนูดูข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 ในแบบฝึกหัดที่ 4.1 นะคะลูก ในข้อที่ 8 บอกว่ากำหนดให้รูปต่อไปนี้ประกอบด้วยสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนทั้งหมด 6 รูป ซึ่งมีขนาดดังรูป หนูดูนะคะ มุมนี้เป็น 75 องศา มุมนี้เป็น x มุมนี้เป็น z มุมนี้เป็น y สมบัติอย่างหนึ่งที่หนูต้องรู้ของรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน โจทย์บอกขนมเปียกปูนเนาะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็เหมือนกับสี่เหลี่ยมด้านขนาน แต่ต่างกันตรงไหน แต่เหมือนกันตรงสมบัติหลายอย่างเนี่ยที่มีความเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่า ด้านทุกด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมันจะต้องมีขนาดเท่ากัน แต่ในขณะที่สี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีแค่ด้านตรงข้ามเท่านั้นที่มีขนาดเท่ากัน ก็คือจะมีขนาดเท่ากันทั้งหมด2คู่ ใช่ไหมคะ แต่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยไม่ใช่ นอกนั้นก็เหมือนกันเลย จะมีสมบัติได้แก่มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะรู้ว่ามุมนี้กับมุมนี้มีขนาดเท่ากัน ใช่ไหมลูก ดังนั้นมุมนี้ ก็จะมีขนาดเท่ากับมุมฝั่งตรงข้ามนี้เช่นกัน และมุมนี้ก็คือมุม Z เนี่ยค่ะ ก็ขนาดเท่ากันกับมุมตรงนี้ มุม Y ก็มีขนาดเท่ากันกับมุมตรงนี้ ใช่ไหมคะ ในรูปนี้นะคะ จะมีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนทั้งหมด2ขนาดด้วยกัน เห็นไหม มีอยู่2ขนาด เนื่องด้วยด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้ และด้านนี้ก็ยาวเท่า มันก็มีทั้งหมด2ขนาดด้วยกันนะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้มุมเล็กๆตรงนี้มีขนาดเท่ากับ 75 อันนี้ก็ 75 ดังนั้น x มีขนาดเท่ากับมุมนี้ x ก็เลยมีค่าเท่าไหร่ 75 ถูกต้องค่ะ ต่อมาเรามาดูมุม y กับมุม z มีค่าเท่ากันไหมลูก มุม y กับมุม z มีค่าเท่ากันไหมคะ หนูเห็นมุม z ปะอันนี้คือมุม z อันนี้คือมุม y y กับ z มีค่าเท่ากันไหมคะ ไม่เท่า มุม y กับมุม z เนี่ยเป็นรูปที่มีขนาดเท่ากันก็จริง อยู่ในรูปที่มีขนาดเท่ากัน แต่มุมไม่ได้มีขนาดเท่ากัน เพราะว่า มุม y อยู่ในมุมที่เป็นมุมแหลม ส่วน z อยู่ในมุมที่เป็นมุมป้าน ดังนั้นสองมุมนี้รวมกันมีขนาดเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ เพราะเกิดจากสมบัติของเส้นขนานที่บอกว่ามุม ถูกไหมคะ มุมที่อยู่ภายในบนเส้นตัดเดียวกันเนี่ยค่ะ มีขนาดเท่ากับ 180 งงไหม สมมุติครูชำแหละรูปนี้ออกมาให้ดู รูปนี้มุมนี้เป็นมุม z ใช่ไหมลูก ออกนี้ออกมากลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนละ มุมเล็กๆตรงนี้ซึ่งเป็นมุมแหลมก็คือมุม y ดังนั้นมุม y กับมุม z สัมพันธ์กันยังไงคะ เราก็เลยได้ว่า y บวก z เท่ากับ 180 ทันปะ x มีค่าเท่าไหร่ 75 แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการอ่ะ โจทย์ไม่ได้ต้องการว่า y บวก z ลบ x ไง ถ้าหากโจทย์ต้องการ y บวก z ลบ x เราจบแล้ว เพราะเราได้ y บวก z แล้ว แต่ในที่นี้โจทย์ต้องการ x บวก y แล้วก็ลบ z ดังนั้นเราต้องไปหาให้ได้ว่ามุม y มีค่าเท่าไหร่ เราก็ไปหาจากอะไรลูก มุมที่จุดศูนย์กลางเนาะ มุมที่จุดศูนย์กลาง 3 มุมเนี้ยค่ะ มันรวมกันได้ 360 เราก็จะได้เป็น 3 คูณ 75 บวกกับ 3 คูณ y เท่ากับ 360 เอ้ย 75 อันนี้คือมุม x เนาะ เราก็จะได้เป็น เห็นไหมคะ 3x บวก 3y เท่ากับ 360 เห็นยัง แสดงว่าก้อนนี้ของเรามีค่าเท่าไหร่ลูก 360 แต่เราก็ยังไม่รู้มุม z อยู่ดีอะเราก็ต้องไปหามุม z ก่อน 75 คูณ 3 225 ใช่ไหม เราก็จะได้เป็น 225 บวกกับ 3y เท่ากับ 360 3y มีค่าเท่ากับ 360 ลบ 225 ลบกันมีค่าเป็น 145 ใช่ไหม 3y มีค่าเป็น 145 ดังนั้น y เดียวมีค่าเท่าไหร่ อ่ะสรุปได้ไง ครูจะบอกว่าบางทีอะครูไม่ได้คิดเลขนะครูมีหน้าที่เขียนอย่างเดียวคือเข้าใจป่ะเหมือนกับเวลาที่เราเจอใครคิดให้แล้วเราก็จะไม่คิดอะ ขี้เกียจอ่ะอันนี้เท่าไหร่ลบกันได้135อันนี้ก็จะหารออกมาได้เป็น45เมื่อ y มีค่าเป็น45ดังนั้น z มีค่าเท่าไหร่คะ y บวก z เท่ากับ180อันนี้เป็น45บวก z ก็เลยมีค่าเป็น z มีค่าเท่ากับ135พอ z มีค่าเป็น135เราก็จะได้สิ่งที่โจทย์ต้องการอย่าง โจทย์ต้องการทราบว่า 3x บวก y เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคือเท่าไหร่คะ360ดังนั้นลบ z z ก็คือ135ดังนั้นลบกันมีค่าเท่าไหร่225